นายกเป็นประธานงานวันครูแห่งชาติประกาศเรียกขวัญกำลังใจครูเตรียมผลักดันกฎหมายเงินเดือนครูเข้าสมัยประชุมสภาปลายเดือนนี้ขณะที่หลายจังหวัดจัดกิจกรรมรำลึกคุณครูและร่วมพิธีทางศาสนาคึกคัก กรมอุตุรายงานสภาพอากาศ สิบหก มกราคมระบุมวลอากาศเย็นจากจีนแผ่ปกคลุมไทยเพิ่มส่งผลเหนืออีสานกลางอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสี่ องศาเซลเซียสกทมอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศา เศรษฐกิจสุดสัปดาห์วันนี้ไปดูผลกระทบหลักแบงก์ชาติปรับขึ้นดอกเบี้ยจะกระทบอย่างไรกับคนระดับรากหญ้ารวมทั้งอาชีพเด็ดที่ทำเงิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวเที่ยงประจำวันอาทิตย์ที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วันนี้อยู่กับคุณชลพร ณพินทากร และดิฉันปวีณาฟักทองค่ะ วันนี้นะคะวันที่ สิบหก มกราคมเป็นวันครูค่ะ ซึ่งครูทั่วประเทศนั้นก็ได้มีการทำบุญตักบาตรที่สำคัญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะคะ ให้กับครูที่ต้องเสียชีวิตในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จากสถานการณ์ความรุนแรงด้วยขณะ